บริษัท ส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ผู้นำด้านผลิตภัณฑ์ขจัดควันดำ ประหยัดเชื้อเพลิง เสริมประสิทธิภาพรถยนต์ ดูแลรถที่ท่านรัก ร่วมกับ ผลิตภัณฑ์ซันซอย
สมาชิก TOYOTA FOTUNNER 3.0 ค่ะ กับรถยนต์ที่มีอาการวิ่งอืดไม่มีกำลังนะคะ มีควันขาว สตาร์ทครั้งแรกมีเสียงดังหน้าเครื่อง ก่อนทำการแก้ไขอาการข้างต้นนะคะ บำรุงรักษาเครื่องยนต์ด้วยสารเสริมประสิทธิภาพนะคะ VT1 Super Treatment ค่ะ เพื่อช่วยปกป้องอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์ ช่วยยืดอายุการทำงานของระบบเครื่องยนต์ค่ะจากนั้นนะคะเราจะฟรีเครื่องยนต์ไว้สักพักหนึ่งนะคะ ให้น้ำยาเข้าไปทำงานกับระบบเครื่องยนต์นะคะ เดี๋ยวเรามาวัดควันดำกันนะคะ ว่าค่าควันดำจะอยู่ที่เท่าไหร่
เดี๋ยวผมถามน้ำให้
รถคันนี้ควันขาวออกเยอะมากนะคะ ค่าของการวัดนะคะ จึงสูงเกินเกณฑ์ที่กฎหมายรองรับค่ะ สำหรับ FOTUNNER 3.0 คันนี้นะคะ จะต้องทำการตรวจเช็คระบบเครื่องยนต์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเทสทดสอบหัวฉีด ระบบวาล์ว รวมทั้งการถอดล้างทำความสะอาดในส่วนของปากท่อ ID และปีกผีเสื้อนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือหัวฉีด ของ Toyota Fortuner เครื่อง 3,000 นะครับ หรือFortuner ตัวแรกนะครับ รถคันนี้มีอาการ สตาร์ทตอนช่วงเครื่องเย็นสนิทหรือตอนเช้านะครับ มีควันขาวออกจำนวนมากนะครับ ก็ลูกค้าโทรมาปรึกษาแล้วนะครับ ก็ แหวนรองหัวฉีดมีสิทธิ์รั่วนะครับ ก็ถอดออกมาก็รั่วจริงครับ เห็นไหมครับแหวนหัวฉีดรั่วหนักมากเห็นไหมครับสี่หัวเลยเห็นไหมครับ ดูเขม่าเห็นไหมครับ อันนี้แล้วก็ทำให้น้ำมันเครื่องที่อยู่ในห้องเครื่องเนี่ยมันหยดไปที่หัวลูกสูบ แล้วก็ เกิดการเผาไหม้หมดครับกลายเป็นควันขาวนะครับ ก็มีอะไรเสียบ้างนะครับ มีแหวนรองหัวฉีดเห็นไหมครับ ดู สวยไหมครับดูข้อแตกต่างของแหวนรองหัวฉีดเห็นไหมครับ นี่คือของใหม่ อันนี้คือของเก่านะครับ ข้อแตกต่างแล้วนี่โอริงขาดเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ โอริงขาด นี่คือโอริงใหม่ อันนี้โอริงที่ขาดนะครับทำให้น้ำมันเครื่องที่อยู่ใน ห้องเครื่องเนี่ยหยดไปที่หัวลูกสูบ ก็ทำให้เป็นควันขาวนะครับ แล้วก็เราต้องมาดูนะครับว่าหัวฉีดนี่หยดด้วยหรือเปล่าต้องเช็คหัวฉีดนะครับ
หลังจากที่ช่างวินิจฉัยอาการเบื้องต้นแล้วนะคะ เราจะล้างทำความสะอาดหัวฉีดก่อนขึ้นเครื่องเทสนะคะ และเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าหัวฉีดของ Fortuner คันนี้จะเป็นยังไง นี่คือหัวฉีดของ Toyota Fortuner 3.0 นะคะ Common Rail ตัวแรกของตระกูล Fortuner เลยนะคะ ถอดหัวฉีดออกมาเช็คนะคะ มีอาการรั่วค่ะ ต้องทำการซ่อมหัวฉีดนะคะ เดี๋ยวมาดูการฉีดค่ะ จ่ายน้ำมันในรอบสูงนะคะ อีกสาเหตุที่ทำให้เครื่องเคกนะคะ และนี่ก็เป็นขั้นตอนของการปรับตั้งค่าระดับวาล์วนะคะ ให้ได้ค่าตามมาตรฐานนะคะ เพราะว่ารถที่มีการใช้งานไปแล้วเนี่ย จะเกิดการสึกหรอจากการใช้งานค่ะ จึงต้องปรับตั้งค่าวาล์วนะคะ ให้ได้ระดับก่อนที่จะนำหัวฉีดลงไปประกอบนะคะ อีกหนึ่งตัวช่วยนะคะ ที่ช่วยเพิ่มพลังแรงอัดลูกสูบนะคะ คือสารเคลือบกระบอกสูบค่ะ ช่วยในเรื่องของน้ำมันเครื่องหาย จะช่วยเคลือบแหวนลูกสูบ เคลือบกระบอกสูบนะคะ ประกอบปากท่อ ID ปีกผีเสื้อนะคะ ที่ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ เข้ากับระบบเครื่องยนต์ค่ะ ประกอบหัวฉีดค่ะ เปลี่ยนซีลยางฝาวาล์ว ใส่ฝาครอบวาล์ว รวมถึงชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เพื่อระบบเครื่องยนต์ที่สมบูรณ์นะคะ พร้อมทดสอบการใช้งาน พบว่ากรองโซล่านะคะ มีสิ่งสกปรกสะสมจนดำมากแล้วนะคะ จึงทำการเปลี่ยนกรองโซล่าให้ใหม่ด้วยนะคะ มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายและน้ำมันเกียร์ค่ะ ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะคะ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของซันซอย น้ำมันเกียร์อัตโนมัติ ATF Dexron 3 JA1 ผลิตขึ้นเพื่อระบบส่งกำลังของเครื่องยนต์นะคะ เพื่อตอบสนองทุกความต้องการ น้ำมันเกียร์อัตโนมัติสังเคราะห์ 100% ผ่านการรับรองจากสถาบัน JASO ของญี่ปุ่นเหมาะสำหรับเกียร์ไฟฟ้าออโตเมติกทุกชนิด ทำให้จังหวะการเปลี่ยนเกียร์นิ่มนวล เติมสารเคลือบบ่าวาล์วค่ะ เพื่อช่วยลดการสึกหรอของบ่าวาล์ว ช่วยทำให้บ่าวาล์วของรถยนต์แข็งแกร่งขึ้น น้ำยาล้างหัวฉีดดีเซลค่ะ เพื่อช่วยขจัดควันดำละลายสนิมภายในถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ อัตราการเร่งดีขึ้น มีสารเคลือบปั๊มและหัวฉีด ตรวจสอบความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะไปทำการล้างท่อไอเสียนะคะ แล้วก็ให้ลูกค้านำไปทดลองขับนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกลูกค้ากันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้ครับสมาชิก Toyota Fortuner คันนี้นะครับ D4D นะครับ อันนี้เครื่องยนต์เท่าไหร่
เครื่องยนต์3,000
3,000 นะครับ เดี๋ยวนะครับไม่ได้สัมภาษณ์ก่อนทำนะครับ คันนี้เป็นอะไรนะครับ แล้วก็ท่านสมาชิกที่มาชื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวครับ
ผม ครับผมชื่อกิตติ
กิตินะครับ
ครับผม
อันนี้มาเดินทางมาจากจังหวัดไหนครับ
ผมมาจากกรุงเทพฮะ
กรุงเทพเลย
ครับผม
นะครับ อันนี้ดูจากช่องทางไหนครับถึงติดตามมา
YouTube
YouTube
ครับ
อันนี้ดูหลายคลิปยังครับ ดูนานยังครับ
ตอนแรก ผมก็เอาไปให้ตรวจดู
ครับ
แล้วปรากฏว่า เขาพูดแล้ว ผม ไม่มั่นใจ เลยไม่ได้ซ่อมจอดไว้ประมาณสัก2 อาทิตย์ แล้วหลังจากนั้นก็ให้ลูกเขาดู YouTube ดู เขาบอกว่าบริษัท สอใหญ่ยนต์จูนเนอร์เนี่ยอันนี้แก้ไขได้
ครับ อ๋อ
เลยโทรมาสอบถามได้รับความที่ อธิบายจากหัวหน้าจากทางทีมงานให้ผมเข้าใจผมเลย เลือกเวลาขึ้นมา
ครับ อันนี้ก็คือไปที่ศูนย์อื่นมาก่อนแล้วนะไป
ศูนย์อื่นก็ไม่ใช่ศูนย์ใหญ่คือศูนย์คนที่เขารู้จักและแนะนำ
ก็คนที่รู้จัก
แล้วผมก็ไม่มั่นใจผมก็ไม่ได้รับปากว่าจะซ่อม
<laughs> อันนี้อาการที่มาเป็นไงฮะมีอาการ
คือมันอืดมากแล้วก็
ครับ
ควันขาวสตาร์ททีมันก็มีเสียงดังแก๊กแก๊กเสร็จแล้วต้องรีบปิด
อืม อืม
เสร็จแล้วมาสตาร์ทใหม่อีกทีก็ควันขาวนี่อย่าง
อืม
เรียกว่าอุโมงค์เลย <laughs> มองไม่เห็นเลย
ครับมีอาการครับควันไหลนะครับควันขาวออกมาแล้วก็สตาร์ทติดยาก
มากมากควันขาวมาก
แล้วก็มีเสียง การเคกของเครื่องยนต์ด้วย
แค่ใช่ใช่
นะครับก็เดินทางมาที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ครับ
อันนี้เดินทางแต่
ผมเดินทางตั้งแต่
อ๋อ
มาตื่นแต่ตี 4เดินทางตี
เดี๋ยว
5มาหาตามไปแบบเนี่ยมาจนเจอ
อ๋อ มาจนเจอ
มาเป็นคิวแรก
คิวแรกเลยนะครับ อันนี้ก็มาพักที่นี่หนึ่งคืน
พักหนึ่งคืนฮะเรียกว่าได้รับการแนะนำก็พักอยู่ทางนี้
<laughs> ครับ
ดี
นะครับเพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับรายละเอียดพวกนี้ก็ต้องมีการตรวจเช็คหลายรอบหน่อยนะครับแล้วก็มีการ ตรวจเช็คของส่วนต่างๆอุปกรณ์เครื่องยนต์นะครับสาเหตุหลักๆก็คือเกิดจากปลายหัวฉีด
ใช่ครับ ครับ
นะครับอาการควันไหลก็เป็นปลายหยด
ครับ
นะครับก็มีการเปลี่ยนปลายหัวฉีดนะครับ
ครับ
แบนรองหัวฉีดนะครับแล้วก็ปลอกหัวฉีดใหม่นะครับได้ดูขั้นตอนนะของช่างที่ทำ
ครับ ดีฮะที่นี่ให้ดูทุกขั้นตอนอธิบายแน่ชัด
ครับ
แล้วก็เรียกว่า ไม่เหมือนกับที่อื่นที่ผมทราบมาเขาไม่ให้ความกระจ่างไม่อธิบายแต่ที่นี่ทุกขั้นตอน
ครับ
รู้สึกพอใจ
อันนี้ดูได้ทุกขั้นตอนเลยนะครับสอบถามได้
ดูได้ทุกขั้นตอนสอบถาม ให้คำ อธิบายแจ่มแจ้ง
<laughs> แจ่มแจ้งชัดเจนนะครับ
ชัดเจน
อันนี้ก็มีการเติมสารเสริมประสิทธิภาพไปด้วยคันนี้นะครับ
ดีครับ
ก็มี VT1 Super Treatment บำรุงเครื่องยนต์
ครับ ครับ
นะครับเกียร์อันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเติมสารเคลือบเกียร์ออโต้ไปด้วย
เกียวโต
นะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้าย
ใช่ใช่ใช่
นะครับ แล้วก็มีการเติมสารเคลือบกันหอน
ครับ
ปั๊ม power
ครับ
นะครับแล้วก็ล้างหัวฉีด
ครับ
ดีเซล
ครับ
บ่าวาล์วแล้วก็เคลือบกระบอกสูบเข้าไป
อ๋อดีมากเลยดีมาก
นะครับก็เป็นการบำรุงเครื่องยนต์นะครับก็ในรอบหน้านะครับถ้าใช้งานไปประมาณ 30,000 กิโลนะครับก็สามารถ
ครับ
ซื้อนะครับผลิตภัณฑ์ของเราหรือว่าจะมาเปลี่ยนถ่ายที่นี่ได้นะครับ
ครับครับ
เพื่อเป็นการบำรุงเครื่องยนต์ต่อไปนะครับก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ของสอยนต์จูนนิ่งไปด้วยครับก็ อยากฝากอะไรถึงสมาชิกที่ใช้รุ่นเดียวกันแล้วก็มีปัญหาเดียวกันนะ
อยากฝากสมาชิกว่าถ้ามีอาการคล้ายผมหรือมากกว่าผม
ครับ
โทรมาปรึกษาทางบริษัทสอใหญ่ยนต์
ครับ
จูนเนอร์ ไม่ผิดหวัง
ไม่ <laughs> ผิดหวังเลย
ครับ
ให้คะแนนกับรถคันนี้เท่าไหร่ครับเต็มร้อย
ผมว่าผมให้เกินร้อยนะ
ให้เกินร้อยเลยนะครับ ก็นะครับสมาชิก Toyota นะครับ Fortuner คันนี้นะครับก็ได้มาถึงที่นี่แล้วก็พิสูจน์ว่า อาการที่เป็นนะครับหายนะครับแล้วก็เบาลงนะครับก็อยากจะฝากท่านสมาชิกท่านใดนะครับที่มีปัญหาเดียวกันนะครับหรือว่ายี่ห้ออื่นรุ่นอื่นนะครับโทรมาปรึกษาเราก่อนได้นะครับแล้วก็ฝากสารเสริมประสิทธิภาพสอยนจูนนิ่งทั้ง 12 ตัวนะครับสามารถสั่งซื้อผ่าน LINE แอดผ่านทาง Facebook นะครับผ่านช่องทางต่างๆนะครับของยายนจูนิ่งได้นะครับแล้วก็ฝากติดตามFacebook แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กับสอยยนจูนิ่งทาง YouTube Channel นะครับวันนี้ก็ผมกับสมาชิกนะครับ Toyota Fortuner คันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณฮะ
ครับสวัสดีครับ
โชคดีฮะ